ตัวนี้มีแต่แมงจอบ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
ตัวนี้เฮ็ดผัก
วันนี้จุกเอามีดเล็กนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ แต่พรุ่งนี้เสร็จเนอะยังไม่เก็บรายละเอียดนะคะด้ามไม้มงคลนะคะลายสวย แล้วก็จะทำฝักนะคะ ลายไม้เดียวกันจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ววางเรียบร้อยแล้ว นะคะ เอามาลงว่ามีลูกค้าแบบบางคนอยากได้แค่มีดแล้วเราไปทำฝักเองเนาะ แต่ถ้ามีดอย่างเดียวนะคะสี่เล่มนี้ค่ะเล่มละเก้าร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ด้ามไม้พยุงยังไม่เก็บงานนะคะ ไม้ นะคะ ยังไม่ขัดยังไม่อะไรนะคะ กำลังจะทำฝัก ถ้าทำฝักนะคะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะชอบเล่มไหนจัดมาเลย นะคะ ไม้พยุงนะคะ ยัง ยังไม่ขัด ยังไม่ขัดนะเข้าใจลูกค้าอันนี้จะเอาทรงเน็บนะน่ารักสวยงามนะคะ ตามท้องเรื่อง ชุดไม้มงคลน้องยุงเลยนะคะ รีบเลยเนี่ยไพ่มาขัดขาวเนี่ยบอกคนพาดนะคะ ค่ะโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามสี่บ๊ายบาย